เราจะยืนดูทะเลด้วยกันนะคะทุกคนแล้วก็ จะไปต่อที่ สะพานปลาสะพานปลาก็คืออยู่ข้างหลังเรานู่นเห็นไหมคะทุกคนตอนนี้น้ำมันลดนะคะ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนเป็น ดูโอโอเค ขอโทษนะคะเขาตะเกียบไปฝั่งไหนคะเนี่ย
ฝั่งนี้แหละเรารถมีเขียวตรงนี้แหละ
รถเขียวฝั่งนู้นใช่ไหมคะ
ใช่อ่ะ
รถเขียวประมาณเท่าไหร่คะ
ห้านาทีสิบนี้แหละ
อ๋อ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยว ทุกคนกินไอติม มีช้อนนะตอนนี้อืม ระหว่างรอรถเขียวไปเขาตะเกียบ <laughs> รถเขียวจะมาจากฝั่งนู้น อร่อยมาก ไอติมกะทิยี่สิบบาท ทุกคนเราจะขึ้นรถเขียวไปเขาตะเกียบกันนะครับ รถคันสีเขียว กำลังมาแล้วกำลังมาแล้ว ตอนนี้นะคะทุกคนเราก็อยู่ที่ เขาตะเกียบเขาตะเกียบ เงียบมากเลยชอบมากวันนี้ ไหว้พระก่อน เราขึ้นไป หาดทรายนิ่มมากเลย หวีหาดกว้างมากเลยทุกคนแล้วเราเดินขึ้นไปเขาตะเกียบก่อน หาจุด เราอยากถ่ายรูปกับเรือประมง เขาตะเกียบ มันก็ทะเลนะ <laughs> อิ่มวันนี้ นั่งรถมาไกลหายเหนื่อยเลย เราจะขึ้นไปนู่นนะทุกคน ไปขึ้นไปด้วยกันขึ้นไป ไหว้พระ ไปค่ะ ขึ้นไปได้ไหมนะค่อยขึ้นมา แบบ บรรยากาศแบบ คือดีอ่ะ มันดีแบบบอกไม่ถูกอ่ะ <laughs> น้องหมา เอากลัวเราเสย ลองขึ้นไปดูดีกว่าเนาะ ไปค่ะ คือ เพื่อทุกคนนะ เราจะขึ้นไปนู่นนะ ขึ้นไป สุดนู่นแล้วก็ไปหาที่ถ่ายรูปกันนะคะ มาค่ะตามมาค่ะทุกคน <laughs> โอ๊ย มา เสียงแห้งๆนี่ไม่ใช่อะไรนะเราหอบ โอ้ยเหนื่อยมากทุกคน ขึ้นมาก็สวยเพื่อทุกคนทำได้ ไป โอเค ไปต่อ น้องลิง เซโย ถึงที่พักแล้ว <sighs> ขึ้นมาคนเดียวแต่มีเพื่อนข้างบนนะทุกคน น้องลิงน่ารักมากเลย เฮ้ย วิว คือขึ้นมาเหนื่อยมากทุกคน เกือบไม่ถึง พอขึ้นมาข้างบนนะทุกคนมันได้บรรยากาศได้วิวแบบ ทะเลทะเลมาก ตรงนู้นก็มีวิวนะทุกคนสวยมาก ดูทะเลวิวทะเล เราอยู่บนเขาตะเกียบ วิวทะเล นะดู คือสวย ได้ feel แบบ บรรยากาศเวอร์ ตอนนี้คือสวยมากเลยทุกคน แต่น้องลิงเยอะมากแต่น้องลิงใจดีมากเลย ไม่กัด น้องหมาก็น่ารักนะข้างบน โอเคขอถ่ายรูปตรงนี้แป๊บนึง จุดชมวิวเขาตะเกียบมุมนี้คือสวยมากทุกคน ตอนนี้ก็เอ๊มาถึงแล้วคราวนี้ หลังจากขึ้นแล้วก็เดินลงนะคะคราวนี้ เดินขึ้นแล้วก็เดินลง ไปค่ะ ไปนับลงด้วยกัน อ่ะ ลงนะคะลง เมื่อกี้ตรงนี้เป็นมุมที่เราแวะถ่ายรูป แล้วก็ มุมข้างบนที่เราแวะถ่ายรูป น้องดิงน่าจะไปนอนแล้วมั้งคะ คนเดียวก็ฟินได้หัวหิน นี่นะคะทุกคน ไปค่ะ ลง ขาเดินลงไม่เหนื่อยเท่าไหร่ทุกคน ก็สู้ๆ ไปต่อค่ะ มีความพยายามเวอร์ มันจะไปขึ้นทาง ก็ต้องกลับไปขึ้นทางเดิมไปตรงนู้นเนาะ เดี๋ยวเขียนชื่อในทรายดีกว่า ให้ ว่าเอออัญญามาถึงแล้วนะ อะไรประมาณเนี้ย <laughs> น้องม้าน่ารัก น้องหมามาแล้ว น้องหมา น้องหมาขนสวยมากเลย บ๊ายบาย บ๊ายบายน้องหมา สงสัยน้องเห็นเรานั่งคนเดียวมานั่งเป็นเพื่อน <laughs> เรียกก็ไม่มานะ เห็นเราอยู่คนเดียวไง มาคนเดียวนั่งคนเดียวก็เลย มาอยู่เป็นเพื่อนเวอร์ ได้ยินเสียงคลื่นไหมทุกคน นั่งฟังเสียงคลื่นไป ผ่อนคลายมาก มานี่เร็ว มานี่เร็ว นี่เร็ว มา ชื่ออะไรไม่รู้ไม่มาด้วยนะ ไหนแล้วเนี่ย ทะเล อัญญามาถึงแล้วนะทุกคนทะเลหัวหิน เขาตะเกียบ เขาตะเกียบ เมื่อกี้ขึ้นไปบนเขานู่นนะคะทุกคนแบบ เกือบสองร้อยขั้น หอบไม่ได้นับหรอกแต่ว่าเหนื่อย แล้วก็ได้เห็นพระอาทิตย์ได้เห็นทะเลก็มีความสุขแล้ววันนี้ แล้วเราจะไปต่อที่ตลาดโต้รุ่งนะคะ กลับ แล้วก็กลับไปที่พัก แล้วก็พรุ่งนี้ก็จะไป ไปอะไรนะ เขาหินเหล็กไฟไปดูจุดชมวิวหัวหินตรงนั้นก็จะนั่งรถไฟกลับ ตอนนี้กำลังนั่งรถเขียวกลับบ้านนะคะทุกคนกลับมาจากเขาตะเกียบนะคะกลับมาจากวัดเขาตะเกียบคือสวยมากนะคะทุกคนแบบ คนเดียวก็ฟินได้นะคะ เรา ไป ตลาดกันก่อนแล้วค่อยกลับเข้าทีเดียวเลย โอเคค่ะ นี่ทุกคน ขีดละเจ็ดสิบบาทเองนะ มีรูปหมูด้วย <laughs> น่ารักอ่ะ ฝั่งนู้นไม่มีตลาดแล้วใช่ไหมคะมีแต่ไปฝั่งนู้นใช่ฝั่งนู้น โอเคค่ะงั้นกลับ เดี๋ยวเดินซื้อของอีกหน่อยนึง กล่องเท่าไหร่คะ
กล่องละหกสิบ
เอากล่องหนึ่งค่ะแม่ ทอดมันล่ะคะเท่าไหร่ ไม่เอาปลาแกะก็ เอาปลาแกะเอา อันนี้เป็นไก่ทอดเอาไก่ทอดอีกบ้าง น่ากินมากเลย น่องเท่าไหร่คะแม่
สามสิบจ้ะลูกอันนี้สี่สิบ
เอาน่องอันนี้ก็ได้ค่ะ เอาข้าวเหนียวห่อหนึ่งนะคะ ไก่ทอดสี่สิบบาท ข้าวเหนียวข้าวเหนียวสิบบาทใช่ไหมคะ เป็นเท่าไหร่คะ อ่าหกโมงสี่สิบสามนาทีจะทุ่มหนึ่งละ เราไปเดิน ตลาดโต้รุ่งหัวหินมาแล้วได้ของกินมาเยอะมาก มีแต่ของที่อยากกินนะไม่ได้ตามรีวิวนะทุกคน <laughs> ของที่อยากกินทั้งนั้นเลย กำลังเดินกลับที่พักจำซอยไม่ได้ วันตอนเดินมาก็เดินมาไกลอยู่นะ แอบเหนื่อยอยู่เด้อ แต่ก็สนุกนะทุกคน ได้กลิ่นอายทะเลแล้วก็มีความสุข ล่าสุดเดินหลงค่ะ เดินวนสามรอบ ไม่เจอที่พักสักทีนะ อยากให้เมื่อยก็เมื่อย จะเข้า โอเคหาต่อไป อ้อมไปค่ะหลง ไปต่อค่ะ <laughs> มันต้องเลี้ยวนี่หรอ เฮ้ยเรากลับไปซอยเดิมไม่ดีกว่าหรอ กลับไปตรงนู้นซอยหัวหิน มาค่ะทุกคนถึงเวลาที่ทุกคนรอคอยแล้วนะคะช่วง กินข้าว <laughs> เป็นร้านคอหมูย่าง สันย่าง เขาบอกว่าเป็นร้านดังในหัวหินเลยนะคะ อืม ก็อร่อยค่ะ ค่ะ เนาะ อันนี้ ราคาขีดละเจ็ดสิบบาท นะคะแล้วก็ซื้อข้าวเหนียวมาด้วย ห่อหนึ่งนะคะสิบบาท ก็จะมี น้ำจิ้มเขามีน้ำจิ้มให้สองสูตร มีน้ำจิ้มแจ่วกับน้ำน้ำจิ้มหวานน้ำจิ้มเปรี้ยวเหรอ อ๋อน้ำจิ้ม น้ำจิ้มแจ่วนะคะลอง ลองอันเนี้ยจิ้มกับน้ำจิ้มแจ่ว นี่ค่ะทุกคน อืม กินใหญ่ๆเลย จิ้ม อืม อันนี้ คอหมูย่าง อันนี้เป็นสันไม่ใช่คอเป็นสันย่าง เป็นเจ้าที่คนรีวิวเยอะมากที่คนที่มาเที่ยวหัวหิน นี่ข้าวเหนียว ขออนุญาตใช้มือนะคะใช้ไม้ไม่สะดวกจริงๆนี่นะครับ นี่ครับจิ้ม บอกว่า อร่อยมาก และแล้วอีกอันนึงนะคะที่กับข้าวอีกอันนึงที่เราตาม รอยรีวิวไปนะคะคือข้าวปลาแกะร้านดังเนี่ยหัวหินนะครับบอกว่าอร่อยมาก feel แบบว่าเหมือนเหมือนแม่แกะข้าวกับปลาให้กินสมัย เอ่อยังเด็กอะค่ะไหนลอง ชิบ ทุกคนน่ากินมาก ข้าวปลาแกะ ไหนลองสิ อืม อืม ปลาเนื้อเยอะมากเลย ลองกินน้ำปลา เขามีพริกน้ำพริกน้ำปลามาให้ด้วยนะคะ อันนี้คือพริกแบบ ราดนะคะทุกคนร้านแบบ กิน feel แบบ นี่ค่ะ อืม อร่อยมาก อันนี้คือตามแบบ เห็นเขารีวิวมา กินข้าวเสร็จแล้วนะคะทุกคนก็จะอาบน้ำพักผ่อนนะคะพรุ่งนี้ไม่มีแพลนเลยว่าจะไปไหนเดี๋ยวค่อยติดตามพรุ่งนี้นะคะว่า จะไปไหนนะคะทุกคนคะวันนี้ขอไปอาบน้ำก่อนนะคะ วันนี้ก็จะนอนแล้วนะคะทุกคนฝันดีนะคะคุณไนท์สวัสดีค่ะ